เจริญพรคืนที่ดวงจันทร์ใหญ่ที่สุด วันลอยกระทงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เมื่อเราได้แงนมองบนท้องฟ้าก็จะเห็นสิ่งสิ่งเดียวกัน super full moon ในรอบหลายสิบปี ที่ดวงจันทร์อยู่ใกล้โลกมากที่สุด ความเย็นเยือกของดวงจันทร์ สิ่งที่เราเห็นคือดวงจันทร์ดวงนี้คือดวงเดียวกับที่พระพุทธเจ้ามองเมื่อ สองพัน กว่าปีที่แล้ว เรากำลังมองสิ่งสิ่งเดียวกันกับที่พระพุทธเจ้ามอง และสิ่งที่อยู่รอบตัวเราก็คือสิ่งเดียวกับที่พระพุทธเจ้ามอง แต่หากมองด้วยใจที่ต่างกัน มีทัศนะแห่งการคิดพิจารณาต่างกัน ก็ย่อมที่จะได้รับประโยชน์ในการนำมาเป็นหลักปฏิบัติที่ต่างกัน ท่านทั้งหลาย ไม่ว่าดวงจันทร์ที่เรามองจะสวยงามสักแค่ไหน หากว่าเราก้มมองดวงจันทร์ที่พื้นดิน เงาจันทร์ในขันน้ำ แม้จะอยู่ปลายเท้าเรา แต่หากว่าเรามองด้วยใจที่ใสๆนิ่งๆ เหมือนกับน้ำที่นิ่งๆ เราก็จะเห็นสิ่งสิ่งนั้นได้ชัด สิ่งที่เรามองหรือใครมองเรา ทั้งเรา และสิ่งที่เรากำลังมอง ไม่ใช่ว่าจะสมบูรณ์ทุกอย่าง แม้นดวงจันทร์ก็ยังมีตำหนิมากมาย ทุกอย่างย่อมมีข้อบกพร่อง แต่ถ้าหากว่าเรามองด้วยใจที่ไม่นิ่ง มองด้วยใจที่ริษยา อิจฉา หรืออะไรก็ตามที สิ่งที่เรามองก็จะไม่ชัด มองทุกอย่างด้วยใจนิ่งๆ แม้นคืนนี้เราจะมองจันทร์ในคืนวันอังคาร แม้นพรุ่งนี้จะมองจันทร์ในคืนวันพุธ มองจันทร์ในคืนพฤหัส มองจันทร์ในคืนศุกร์เสาร์อาทิตย์ สุดท้ายจันทร์ก็กลับมาสู่จันทร์ ก็คือมองจันทร์ในคืนวันจันทร์อีกเจ็ดวันข้างหน้า ทุกท่าน ทุกอย่างที่ถูกมองล้วนมีธรรมชาติที่ถูกมอง เก็บดวงจันทร์ไว้ในดวงใจ คืนเมื่อคืน ลอยกระทงวันจันทร์ ถ้าลอยคืนนี้ก็จะเป็นลอยอังคาร ก็จริงๆลอยได้ทุกคืน ถ้าหากว่าใจเราใสทุกอย่างที่ถูกมองก็จะเป็นสิ่งดีตลอด ขอเจริญพรธรรมะกับ super full moon